คุยโขมงบ่ายสามโมง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นอกจากข่าวสะเทือนขวัญหลายข่าวนะครับ ตามที่พาดหัวไว้แต่วันนี้พี่น้องประชาชนทางใต้ครับ โอ้โห น่าเห็นใจมากเกี่ยวกับเรื่องของฝนตกแล้วก็น้ำท่วมหนักนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสได้รับแจ้งว่า ตอนนี้หลายหมู่บ้านมิดหลังคาเลยคุณ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพกันนะคะว่ามันหนักจริงๆ
อืม ครับ
หนักที่สุดในรอบ ห้าสิบปีก็ว่าได้ค่ะคุณสุวิทย์คุณผู้ชมก็ต้องช่วยกันละค่ะ
อืมครับ
เดี๋ยวท่านนายกก็คงจะลงไปช่วยเหลือดูแลด้วยถึงแล้วนะ
อา ถึงแล้วครับ เมื่อกี้เนี่ย เอาถึงแล้วเมื่อกี้นี่ไง
โอ
โอ้้
อาดีค่ะ
ครับอืม
แต่ว่าการเดินทางก็ยังมีปัญหากันอยู่ใช้รถใช้ถนนอย่างที่เราเป็นห่วงกันนะคะ
อืมครับ
ช่วงนี้ใกล้เทศกาลเดินทางกันแล้วค่ะอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยมาก
อา อืมครับ
รวมทั้งข้อบังคับกฎจราจรที่ควรไม่ควรทำอย่างไรหรือว่าอันตรายระหว่างทางกว่าจะไปถึงนะชีวิตคนไทยมันไม่ง่ายเลยค่ะ
เออๆ อื มครับ
อุบัติเหตุเยอะนะคุณสุวิทย์ช่วงนี้
เออครับ เยอะทุกวันแล้วครับนี่นะ
อืม ไปดูอีกอย่างหนึ่งค่ะไม่ได้มาเร็วแล้วค่ะ
อา ครับ
แต่ทำไมก็ไม่รู้คุณผู้ชมคุณสุวิทย์ช่วยดูหน่อยสิ
อ้าว ยังไงครับ
ว่ารถพยาบาลมาแล้วไปขวางเขาทำไมอ่ะ
อ้าว
โดนสวดกันทั้งอินเทอร์เน็ตแล้วค่ะนี่รถกระบะสีขาวคันนี้ตีคู่มากับรถฉุกเฉินรถช่วยพยุงชีพอะไรก็ตามนะคะรถเขามีไซเรนน่ะ
โอ้ เออ อ๋อ เออ ครับ
อ่าขวางไหมไม่ให้เขาเลี้ยว
ขวางเออครับ
เขาจะเลี้ยวก็ไม่ให้เขาเลี้ยวขวางแบบนี้เลยงงด้วยยังไงไม่ได้ยินเสียงมันดังนะ
เออๆ โอ
ทำไมอ่ะทำไม้
ครับ
ทำไมจะต้องทำอย่างนั้นด้วยคนถ่ายคลิปมาแล้วค่ะเขาบอกว่าแหมขวางมาตั้งแต่ไกล
เออ อื
ตอนนี้ถึงตอนท้ายแล้วนะคือขวางมาตั้งแต่แรกเลยค่ะกว่าจะยกโทรศัพท์ถ่ายเนี่ยก็คือเขาจะเลี้ยวแล้วทำไมถึงทำอย่างนี้เป็นคำถามจากคุณทวีพรเรืองมากหรือว่าพี่โจ้พี่โจ้เนี่ยคือคนที่ขายปลาท่องโกสเปนอยู่ตรงนี้ค่ะถนนสายสองจอมเทียนก่อนถึงสี่แยกไฟแดงวัดบุญกาญจนารามเขาถ่ายคลิปด้วยความที่มันไม่ไหวอะค่ะคือรถกู้ชีพก็เห็นอยู่ว่าเขารีบเพราะว่าเขาต้องไปช่วยเหลือคนคนหนึ่งที่แน่นหน้าอกเหมือนจะหายใจไม่ออกคือนาทีชีวิตความเป็นความตายของคนต่างชาติที่อยู่แถวนั้นค่ะเขาเรียกรถพยาบาลโรงพยาบาล
มครับ เออๆ ๆ ๆ อืม ครับ อืมครับ เออๆ อื มครับ เออ อื
ที่พัทยามานะคะพอมาปุ๊บเขาก็รีบส่งรถกู้ชีพมาเพื่อไปรับตัวคน้ป่วยคือตีรถเปล่ามาไปรับตัวคนป่วยแต่รถกระบะมิตซูบิชิไททันสีขาวกันชนดำคันนี้ใหญ่มาจากไหน
มครับ โอ อืมครับ อื
หรือจริงๆแล้วรู้เท่าไม่ถึงการจากนี้จะไหว้สวยพร้อมกระเช้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแต่ขวางมาตั้งไกลเลยอ่ะแล้วพอรู้ว่าเขาจะเลี้ยวก็ทำท่าแบบนี้ค่ะแล้วกว่ารถกู้ชีพจะเลี้ยวไปได้พี่โจ้ขัดใจมากเลยพี่โจ้บอกว่าผมอยู่ต่างประเทศมานานนะอย่าว่าแต่เมืองไทยอย่างนั้นอย่างนี้เลยเมืองนอกเขาไม่ทำกันแล้วทำยังไงก็ผิดกฎหมายนะคุณสุวิทย์
มครับ เออ อืม อืม ครับ เออ อืมครับ เออโอ้โฮ เออ ไม่มีหรอกครับคุณเดชานี่นะ
ถ้าไปขวางรถพยาบาลค่ะไปกางพรบดูแล้วนะคะก็มีโทษอยู่นะคะสำหรับใครที่ขัดขวาง
อืม ครับ เออ
การจราจรหรือการเร่งรีบของรถกู้ชีพเนี่ยค่ะ
เออ ครับ
แม้แต่คนเดินยังต้องรีบขึ้นทางเท้าค่ะ
เออ ถูกต้องครับ
ถ้าเป็นรถเนี่ยจะต้องรีบหลบทันทีนะคะไม่อย่างนั้นให้ระวังโทษปรับห้าร้อยบาท
อืม เออ ครับ
โทษไม่เยอะค่ะแต่ถ้าปลายทางเขาไปถึงแล้วคนตาย
แต่ เออ แล้วยังไงอะ
คุณโดนข้อหาพยายามฆ่า
โอ
ห้รือโดนข้อหา ฆ่าคนตายโดยประมาท
อื
เพราะว่าคุณไม่รู้หรืออาจจะรู้ทำเป็นขวางทำเป็นกวนแบบนี้ค่ะเขาแจ้งได้เลยโทษนี่ขออภัยนะเท่าๆลุงพลเลยนะคะสิบปีนะคะก็ต้องระมัดระวังกันด้วยค่ะถ้าเกิดว่าการใช้รถใช้ถนนมันไม่เหลือบ่ากว่าแรงนะถ้าเห็นรถกู้ชีพมาต้องรีบให้เขาไปค่ะเป็นหน้าที่ของคนใช้รถใช้ถนนทุกคนเพราะว่ามีกฎหมายบังคับอยู่อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่พัทยาค่ะโพสต์กัน
ม ครับ เออ เออครับ อื ม อา อื มครับ เออ อื มครับ
เตือนกันช่วงนี้คนใช้รถใช้ถนนเยอะเวลารถติดเนี่ยเห็นรถกู้ชีพติดกับเราเราใจไม่ดีเลยนะกลัวเขาไปไม่ทันอ่ะ
เออ เออครับใช่ครับนี่นะเรานี่ต้องหลบทุกทีนะครับคุณเดชานี่นะ
อืม
มันอยู่ที่เชิงนโยบายครับ
เดี๋ยวช่วงหน้า นี่เป็นปัญหาระดับประเทศเลยนะคะเป็นวาระแห่งชาติมานานแล้วก็ยังแก้กันไม่ได้ไม่จบสักทีค่ะแต่ปัญหาเฉพาะหน้าตอนนี้พี่น้องภาคใต้อ่วมเลยค่ะ
อืมครับ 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 เออ อืมครับ
โดนน้ำซัดน้ำท่วม
เออ
บางที่เนี่ยคุณสุวิทย์เชื่อไหมข้างบนบ้านเนี่ยไฟไหม้ข้างล่างน้ำท่วมอ่ะ
ครับ ครับ เออ อุ๊ยครับ
เดี๋ยวกลับมาค่ะท่านนายกรัฐมนตรีก็เดินทางถึงแล้วด้วยเดี๋ยวเอาภาพบรรยากาศมาฝากกันค่ะ
อืม
คุยโขมงบ่ายสามโมง
ก็เป็นข่าวที่ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้นะครับก็ขออนุญาตสรุปภาพรวมให้ฟังเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับแต่ปัญหาก็คือว่าฝนตกหนักต่อเนื่องมาตลอดครับ
อืม ค่ะ
ตกเนื่องมาสามวันแล้วก็ทำให้ท่วมตอนนี้ห้าจังหวัดของภาคใต้ครับคือ
โอ้โฮ
สตูลสงขลาปัตตานีนราธิวาสยะลา เนี่ยยี่สิบสี่อำเภอเก้าสิบสองตำบลสามร้อยแปดสิบสี่หมู่บ้านครับตอนนี้นะเอาต่อไปดูจากแต่ละจังหวัด
โอ้โฮอะ ไปดูที่สงขลาก่อนค่ะชาวบ้านบอกว่าอยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนคลื่นมันซัดแบบนี้เลยอยู่ติดกับฝั่งอ่าวไทยคลื่นจากอ่าวไทยสูงมากเนื่องจากเป็นฤดูมรสุมนะคะ
อืมครับ อืม อืมครับ เออ
ซัดซัดซัดเข้ามาแรงขึ้นแรงขึ้น
ครับ
ชาวบ้านอยู่ใกล้ทะเลอยู่ยังไงล่ะเนี่ยบ้านก็จะลงน้ำค่ะคลื่นลมก็สูงแบบนี้จนถนนพังไปแล้วชาวบ้านที่บ้านบ่ออิฐหมู่ที่แปดตำบลเกาะแต้วอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเขาบอกว่าตรงนี้มีถนนดินแดงเป็นทางเข้าบ้านใช้กันมาเป็นประจำค่ะแต่มันขาดไปแล้วขาดไปเป็นร้อยเมตรเลยไปไหนก็ไม่ได้แล้วยังไม่มีทีท่าว่ามันจะดีขึ้นไหนก็ไม่รู้
เออเออ โอ้ครับ อืม ครับ เออเออ
ตรงไหนที่เคยเป็นถนนไม่มีแล้วค่ะตอนนี้เป็นฝั่งทะเลไปหมดแล้วทางด้าน
อื มครับ
บ้านของพี่แจ๊ะมาแอร์การดีค่ะคลื่นซัดก็ไปถึงแนวรั้วแล้วค่ะตอนนี้วิวทะเลเข้าไปถึงห้องนอนแล้วไม่รู้จะทำยังไงต้องย้ายข้าวของออกมาอยู่บนฝั่งนะคะตัวเองกับเพื่อนบ้านอีกเก้าครอบครัวบอกว่าอยู่ไม่ได้ออกมาก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยกลับมาอีกตอนสถานการณ์มันดีขึ้นคือนอนไม่หลับอะค่ะคุณสุวิทย์
เออ อื ม ครับ เออ โอ้ครับ อืมครับแน่นอนดูภาพสิเนี่ยนะคลื่นความสูงนะครับโอ้ยน้ำทะเลนะครับดำปีมาเลยนี่นะ
คลื่นมันสูงอะเนาะ โอ้โห เนี่ยมันพัดหมดแล้วอะ
ระวังนะครับนี่นะยะลาครับความเดือดร้อนตอนนี้อยู่ที่เจ็ดอำเภอครับยกเว้นอำเภอเบตงเท่านั้นเองครับ
อุ้ย
ภาพที่ปรากฏนี้ชาวบ้านกำลังหนีตายครับขออนุญาตเลยนะระดับน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะพื้นที่หมู่ที่สามบ้านลิมุดที่ตำบลท่าสาบอำเภอเมืองครับ พี่น้องห้าสิบครัวเรือนนะครับระดับน้ำสูงกว่าสองเมตรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ไม่ได้แล้วครับเจ้าหน้าที่ทหารจิตอาสาผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะครับก็ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนี่นะเอาเรือท้องแบนนะครับเอาอพยพมาก่อนโดยเฉพาะคนที่บอกว่าอยู่ติดบนหลังคามีเยอะครับเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมานะเพราะว่าสามวันแล้วครับก็ปรากฏว่าช่วยออกมาได้หมดตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วแต่ที่ว่าเดือดร้อนมากที่สุดก็คือว่าหมู่ที่หนึ่งถึงสิบหกนะครับนี่นะหมู่ที่สอง หกสิบครัวเรือนเลยครับหมู่ที่สาม สองร้อยห้าสิบครัวเรือนหมู่ที่สี่ตั้งเจ็ดสิบแปดครัวเรือนซึ่งตอนนี้นะครับอพยพมาด้วยรวมทั้งนะครับสะพานต่างๆนะครับก็เกิดความเสียหายบางส่วนด้วยนี่เป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ออกจากบ้าน
ออกมาจากบ้านแล้วก็มาอยู่บนหลังคาใครไม่ถูกน้ำท่วมไม่โดนน้ำมิดแบบนี้นะครับไม่รู้สึกหรอกครับแต่นี่ครับนี่นะโอ้โห
โอ้ทุลักทุเล
มันมาหนักแบบแบบว่าจู่โจมแบบว่าตั้งตัวไม่ทันนะครับคุณนี่นะ
ใช่ค่ะ แล้วพี่น้องชาวใต้ของเราจะทำบ้านส่วนใหญ่จะเตี้ยๆหน่อยนะคะ
อืมครับ เออครับใช่ใช่ครับ
ไม่เหมือนคนอยุธยานครสวรรค์ต้องใต้ถุนสูง
อืม
แต่อันนี้เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ
ครับ
ที่ยะลาหนักสุดในรอบห้าสิบ
เออ ครับ
ปีไปดูบรรยากาศกันค่ะ พอน้ำมาแบบไม่ทันตั้งตัวมิดหมดเลย
เออครับ
คือน้ำปริ่มเต็มหลังคากันเกือบทุกบ้านค่ะ
อา
บางบ้านไฟช็อต
ครับ
ไฟช็อตไฟไหม้หลังคา
อืม
ข้างล่างก็น้ำท่วมค่ะ บ้านไหนสองชั้นก็โชคดีหน่อย
เออ
แต่สังเกตนะสองชั้นก็ไม่ค่อยจะรอดกันละค่ะ
อืมครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดยะลา ระดับน้ำที่คลองยะกังสูงมาก
นั่น เออๆครับ
สูงต่อเนื่องค่ะ ประชาชนแถบแนวคลองตอนนี้น้ำท่วมทั้งหมดเลยนะคะ
เออ
บางที่เนี่ยสูง
อ้อ ครับ
ห้าสิบแปดสิบ เมตรหนึ่ง แต่ถนน
อืมนราธิวาสนะครับอืมครับ
ใช่เพราะถนนมันสูงนะคุณสุวิทย์ รถมันไปไม่ได้รถเล็กไม่ต้องไปเลยค่ะ
เออๆ
ทางด้านรองประธานชุมชนยะกังบอกว่า ผมไม่เคยเห็นนะแบบนี้
อืมครับ
คือ ห้าสิบปีมันจะมีสักครั้งหนึ่งนะ บางบ้านเนี่ยไฟไหม้ บางบ้านน้ำท่วม โอ้ย คือมันวุ่นวายกันไปหมดเลยก็ช่วยกันย้ายคนออกมาค่ะ
เออ
เทศบาลเมืองนราธิวาสก็โดนน้ำท่วมเหมือนกันนะ
อื
บางที่อะต่ำหน่อย
มครับ
แต่ก็อยู่ไม่ได้อยู่ดีละค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกพี่น้องอยู่บ้านชั้นเดียวกันส่วนใหญ่
เออ
ชุมชนนี้จะทำยังไงดีตอนนี้ไม่มีน้ำดื่ม
อื
ข้าวไม่มีจะกินแล้วค่ะชุมชนยะกังสองตรงนี้นะคะ
มครับ
ก็อยากขอความช่วยเหลือกันค่ะ อพยพก่อนละกัน
เออ
ณ ตอนนี้ล่าสุดเลยนะคะ
โอ้
อพยพกันกว่า
ครับ
สามร้อย ท่านแล้ว เป็น
เออ
ร้อยๆครัวเรือนคืออยู่ไม่ได้ เพราะว่าจากนี้มรสุมมันยังไม่มีทีท่าว่าจะสงบอาจจะหนักกว่าเดิมเลย
เออครับ
ออกมาก่อนแล้วกัน ที่ยะลาและนราธิวาสหนัก
อืม
แต่นราธิวาสตอนนี้ที่น่าเป็นห่วงคือ
อืมคือ
มีเรือล่ม
โอ
แล้วมีคนสูญ้หายไปค่ะ
ครับ
สูญหายไปทั้งหมด สี่ ท่าน
โอ๊ย
ตอนนี้
ครับ
รายชื่อไม่เท่าไหร่คุณสุวิทย์ แต่พอมาดูอายุค่ะ
เออๆครับ
คือภาวนาให้มีปาฏิหาริย์แล้ว
เท่าไรครับ เออ
ได้พบท่านรอดกลับมา เพราะว่าอายุ แปดสิบเก้า
คุณยายโอ้โฮครับ
อายุ หกสิบสาม ค่ะ อายุแปด
อืม
ปี อายุ สอง ปี
โอ๊ยครับผู้หญิงด้วยทั้งคู่เลย
คือมีผู้สูงอายุกับเด็กเล็กใช่ค่ะ
โอ้
คือเรือล่มตอนนี้ยังหาไม่พบนะคะก็ขอให้มีปาฏิหาริย์เจอไหม
ครับ เอ่อ ล่าล่าสุดพบแล้วครับสอง สอง สองร่างครับนี่นะอื้
โอ อะ
มครับ
ยังรอปาฏิหาริย์ที่เหลือให้กลับมาอยู่นะคะญาติๆรออยู่
เออ อา ครับนี่นะ ท่านผู้ชมเห็นภาพนะครับที่นราธิวาสทำไมต้องหนักเลยครับเพราะว่าอะไรครับนราธิวาสนี่นะ
อืม
อยู่ลุ่มน้ำสำคัญก็คือว่าสามลุ่มน้ำครับก็คือว่าบางนาราสายบุรีแล้วก็โกโลกด้วยภาพรวมทั้งหมดสิบสามอำเภออพยพคนแสนกว่าคนละครับคาดว่าฟ้าฝนจะตกถึงวันพรุ่งนี้นะครับนี่นะ
ค่ะ
ดูความช่วยเหลือจากทุกฝ่ายในพื้นที่ไปแล้วนะครับนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินนั้น หลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับเดินทางไปทันทีครับลงพื้นที่ทางภาคใต้ไปด่วน
ด่วนเลย
แล้วก็บอกกับผู้สื่อข่าวแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ไปด้วยนะครับไม่ต้องจัดคนมารอรับผม นะให้เจ้าหน้าที่ทำงานช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผมจะไปดูด้วยสายตาตนเองท่านผู้ชมดูภาพข่าวนะครับบอกว่าฝนตกทางภาคใต้นะครับมาแรงแล้วก็มาเร็วเชี่ยวไหมครับขาดถนนยังเชี่ยวเลยครับรถเล็กนั้นไม่สามารถไปได้แป๊บเดียวนะครับสองวันพายเรือแล้วจมอย่างนี้โอ้โหมันน่าสลดใจไหมครับแบบเดียวรถยนต์สิ่งไม่มีชีวิตสิ่งมีชีวิตนี่ครับนี่นะไปแล้วครับสำหรับคุณเศรษฐาก็ไปพบทางด้านนี่นะผู้นำในท้องถิ่นแล้วก็ผู้นำทางราชการด้วยก็ลงพื้นที่ซึ่งก่อนหน้านี้ท่านอาจารย์บรรมุมัตินอมาทาที่เป็นคนจังหวัดยะลานะครับก็ได้มีการนี่นะ เฟซบุ๊ก สดไปยังพื้นที่เหมือนกันบอกว่าช่วยกันตอนนี้ครับนะจังหวัดยะลานั้นไม่เคยถูกน้ำท่วมมากขนาดนี้เลยปีนี้เนี่ยรอบนะครับห้าสิบปีก็ครั้งนี้แหละครับหลายบ้านนั้นมิดหลังคาเลื่อนนายกรัฐมนตรีนะครับก็ไปรับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนเป็นการด่วนแล้วก็ขอให้มีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเป็นการด่วนเช่นกันทุกวิถีทางไม่รู้นะครับว่าจะตกถึงวันไหนก็ไม่ทราบได้นะคุณเดชานะ
มาดูพยากรณ์อากาศกันเลยค่ะ
อืมครับ
คนภาคกลางภาคเหนือ คนกรุงเทพก็ถามว่าจะหนาวถึงเมื่อไหร่
เออครับ
คนภาคใต้ก็อยากให้มรสุมมันหายไปสักทีนะคะ
อื มครับ
แต่คงจะไม่เป็นอย่างนั้นค่ะ กรมอุตุประกาศเตือนต่อเนื่องอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทย
เออ
ฝนตกหนักถึงหนักมากในภาคใต้
อื มครับ
คลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยยังคงมีอยู่ค่ะ
เออ
มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังยังแรงอยู่ปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้ประกอบกับความกดอากาศต่ำ
อื มครับ
ทำให้เกิดฝนนะคะ จังหวัดที่ต้องระวังคือกลุ่มลุ่มทะเลอันดามันทั้งหลายค่ะ
เออ
ทะเลอันดามันตอนล่างนี่หนักเลยนะคะพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสตรังและสตูล
ครับ
ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวให้ระมัดระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก
อื มครับ
ฝนที่สะสมอยู่แล้วจะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมค่ะ
เออ
เตือนกันไว้ คลื่นลมสูง สองถึงสี่ เมตรค่ะ
อืม
เวลาที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่า
ครับ
สี่ เมตร เพราะฉะนั้นชาวเรืองดออกจากฝั่งเลยนะคะช่วงนี้เรือเล็กงดออกจากฝั่งตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด
เออ โอ้ ครับ
ธันวาคมนี้ แล้วดูการรายงานสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดค่ะ ส่วนอากาศหนาวเย็นในกรุงเทพมหานครและพื้นที่จังหวัดอื่นๆยังหนาวไหมหนาวค่ะตอนนี้อากาศในภาคเหนือยังคงหนาวอยู่
อืมครับ เออ โอ้ ครับ
สิบเอ็ดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสนะคะ ความหนาวยังไม่อ่อนกำลังลงสักเท่าไหร่นะคะ
อื ม ครับ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือลมแรงด้วยค่ะ สิบสองถึงสิบเจ็ด
อืม
ค่ะที่หนาวสุดนะคะ ภาคกลาง สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดได้เห็นกันค่ะภาคตะวันออก
อืมครับ
ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ยังเย็นค่ะ
เออ
ภาคใต้ให้ระวังฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
อ๋อ
กรุงเทพมหานคร อากาศเย็นเหมือนวันนี้ค่ะ ยังคงเย็นต่อเนื่องไปแต่ช่วงปีใหม่จะอุ่นขึ้นนะคะ
เออครับ อ๋อพี่น้องทางภาคใต้นะครับกำลังถูกน้ำท่วมหนักหนึ่งในนั้นก็คือว่าจังหวัดยะลาครับ ต้นไม้ประจำจังหวัดยะลาครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นครับวันนี้สวยมากครับคือต้นสียะลาต้นนี้เองครับ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังออกดอกสีเหลืองนี่สดมากครับเป็นพุ่มแบบนี้ถ้าโตได้สูงประมาณสักสิบเมตรครับ
โอ้โฮ
ถือว่าเป็นปลูกเป็นไม้ประดับนี่นะนี่ครับเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดยะลาวันนี้แต่ห้องส่งกำลังออกดอกสวยแต่ในพื้นที่ถูกน้ำท่วมคุณเดชานี่นะ
อืม ค่ะ เป็นห่วง
อืม
แล้วก็อยากจะให้กำลังใจทุกๆท่านนะคะพื้นที่ภาคใต้ตอนนี้มรสุมเข้าน้ำท่วมท่านนายกไปแล้วค่ะ
ครับ เออครับ อืมครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้ลากันด้วยภาพนี้เลยนะ
อ่า อืมครับอ่าพรุ่งนี้พบกันเช่นเคยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์